7 เดือน
มันใช่ภาษีของพวกเราหรือครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันที่เคารพครับ เห็นความเดือดร้อนของ ลูกบ้านท่านหรือครับ โปรดช่วยกันครับงานนี้ นะฮะ ผมขอร้องครับ ที่พี่น้องชาวไร่ชาวนา ได้เดินทางเข้ามา ที่กระทรวงพาณิชย์เพื่อมาทวงหนี้ รัฐบาล มีเป้าหมายครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลนี้หาเงินไม่ได้ ผมแนะนำให้ขายข้าว สมาคมต่างๆผู้ประกอบการทุกนักธุรกิจต่างๆนะ ท่านอดีตสสนักการเมืองทุกคนหลายคนก็แนะนำให้เปิดโกดังขายข้าวเถอะ อย่างน้อยก็มาบรรเทาความเดือดร้อนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่ชาวนา ทำไมล่ะครับ ท่านจะเก็บข้าวไว้กินเองเหรอครับ เปิดโกดังขายข้าวไปถึงจะขาดทุนบ้าง อย่างน้อยก็เอาได้ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่ชาวนา อย่าให้เขาต้องลำบากและเดือดร้อนไปมากกว่านี้ ถ้าท่าน หาเงินไม่ได้ ผมก็ขอแนะนำ ประการแรก ท่านก็ต้องลาออกไป นะครับ เพื่อจะได้ มีรัฐบาลชุดใหม่ ที่เขามาบริหาร ท่านลาออกไปท่านก็ไม่เสียหน้าแล้วครับ ท่านยังมีโอกาสครับ แต่ถ้าท่านยังดื้อดึงอยู่อย่างนี้ ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนา กลับทวีคูณขึ้นไป ท่านก็ยังมาพูดว่า ชาวไร่ชาวนา คนอยู่บ้านนอกท้องไร่ท้องนามาไม่นานเดี๋ยวก็กลับ ส่วนมากก็มีชาวนามาไม่กี่คน บางคนก็เป็นตัวปลอมบ้างอะไรบ้าง ผมขอร้องนะครับท่านนายกอย่าดูถูกคนมากเกินกว่านี้ครับ ที่ท่านได้เป็นรัฐบาล ฐานเสียงสำคัญก็คือพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับ ทั้งประเทศท่านคิดดูสิครับ22 ล้านเสียงเกือบครึ่งนะครับ ท่านครับ ปัญหา ความยากจนของพี่น้องชาวไร่ชาวนา มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ครับ ที่ พี่น้องชาวไร่ชาวนามาวันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้เงิน ท่านก็หาเงินไม่ได้ ท่านบอกว่าเป็นรัฐบาลรักษาการ ขายข้าวก็ไม่ได้หาเงินก็ไม่ได้ พี่น้องชาวไร่ชาวนาที่มาอยู่ ก็ต้องพึ่งพี่น้องประชาชน แล้วท่านกำนันสุเทพ เรียอะไร ช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่ชาวนา ท่านก็ยังหาว่ากลุ่มกปปส. เอาชาวไร่ชาวนามาเป็นเครื่องมือ ท่านคิดได้ยังไงครับ ท่านคิดดิครับ นี่ ม็อบสวนยางก็ไปแล้วม็อบชาวนาก็มาแล้ว อ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังปาล์มน้ำมัน เผลอๆอาจมีม็อบผักด้วยนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมกราบเรียนว่า ม็อบทุกม็อบ ขอให้รวมเป็นม็อบเดียวได้ไหมครับ เพราะพวกท่านเองก็เดือดร้อนเหมือนกัน ปลูกผักปลูกหญ้าขาดทุนละเนระนาด มีอย่างที่ไหน ยังผักคะน้าลงทุนไปโอ้โห ขายได้กิโล5 บาท6 บาท สวนยาง ขาดทุนปนปี้ ไล่มันไล่อะไรทุกอย่าง เรียบร้อยหมด ท่านบริหารจัดการอย่างไรครับ หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศท่านอย่าแบ่ง ฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกสิครับ พี่น้องเสื้อแดงก็ทำงานทำไร่เหมือนกัน ใช้จ่ายก็ขาดทุนเหมือนกัน เกิดมาเป็นคนไทยด้วยกันต้องรักกันไว้สิครับ ตลอดระยะเวลาผ่านมาพวกเรายากจนข้นแค้น มีบ้างไหมครับ บางคนไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ทำกิน ผืนแผ่นดินไทยแท้ๆ ทำไมคนรวยก็รวยซะจนไม่รู้ว่าจะไปนอนตรงไหน คนจนก็ไม่รู้ว่าจะเอาที่ตรงไหนอยู่ตรงไหนที่ทำกิน นี่แหละครับผืนแผ่นดินไทย ผมขอแนะนำนะครับ ผมชอบแนวทางของท่านกำนันสุเทพ ที่จะต้องมีการปฏิรูป อันดับแรกผมขอเสนอการปฏิรูปของพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับผม ความจริงผมคิดเอาไว้นานแล้วครับ แต่ผมยังไม่เปิดเผย ผมจะต้องมาทำประชาวิจารณ์กับพ่อแม่พี่น้องก่อนว่าเห็นชอบหรือไม่ อันดับแรก ผมอยากได้การปลูกข้าวในครั้งนี้ทำนารุ่นต่อไปอยากจะซื้อเอง ขายเองปลูกเองขายเอง อยากจะมีผู้ค้าส่งออก แล้วก็สมาคมโรงสี บริษัทปุ๋ยยา ธนาคารธกส.และพี่น้องชาวไร่ชาวนา มาตั้งโต๊ะกลมกันแล้วก็หาทางออก เพื่อเป็นความมาตรฐาน สมมติว่า พี่น้องชาวไร่ชาวนาเก็บเกี่ยวแล้วเอาข้าวไปเข้าโรงสี อยากให้โรงสีประกันราคาข้าว ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา สมมติว่าข้าวขาว ความชื้น 25% สัก 9,000 บาทก่อนนะครับสมมุตินะครับสัก 9,000 บาท แล้วก็มาดูเรื่องต้นทุนการผลิต ผมมีแนวคิดว่าอยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่ชาวนาในเรื่องต้นทุนการผลิต อันดับแรก ก็อยากจะคุยกับทางธกส.อยากจะให้ท่านออกบัตรสินเชื่อเกษตรกรเพื่อซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อน้ำมัน ซื้อข้าวปลูก ในระยะเบื้องต้นไร่ละ 3,000 บาท พี่น้องทำนา10 ไร่ก็มีบัตรธกส.รูดได้ 30,000 บาท อันนี้จะเป็นการช่วยเหลือต้นทุนการผลิต พอพี่น้องขายข้าว ก็ขายกับโรงสี เมื่อเอาข้าวเข้าโรงสีโรงสีก็วัดความชื้นถ้าข้าวของพี่น้องเกษตรกรความชื้น 25% ก็รับเงินสดกลับบ้านไปเลยตันละ 9,000 บาท แล้วก็นำบัตรเกษตรกรไปที่ธกส.ท่านรูดใช้ไปเท่าไหร่ท่านก็จ่ายไปเท่านั้นธกส.ก็คิดดอกเบี้ยร้อยละ 7 บาทต่อปี ผมว่าทางออกนี้เป็นทางออกที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร โรงสีก็ขายข้าวจากผู้ค้าส่งออกผู้ค้าส่งออกก็เขามีลูกค้าอยู่แล้ว นะครับ ทำมาเป็นระบบเก่านะครับ ไอ้ระบบใหม่ๆพวกนี้ ชาวนาชาวไร่เขาไปไม่รอดหรอกครับ ขอให้เป็นฟาร์มมาตรฐาน ผู้ค้าส่งออกก็มีหน้าที่ ของเขาอยู่แล้วเพราะเขามีลูกค้าประจำอยู่แล้ว ประเทศไทยผมเชื่อว่ามีผู้ค้าส่งออกมากมาย100-200 ท่าน เขามีลูกค้าแทนที่จะ เขาก็มาที่โรงสี ทีนี้เราก็มาดูต้นทุนการผลิต เราจะผลิตยังไงให้ข้าวมีคุณภาพ ตอนนี้ผมได้ศึกษาอยู่ครับ ข้าวขาวเนี่ย ข้าวขาวครับ ราคามันต่ำเวียดนามก็ทำอินเดียก็ทำทุกอย่างก็ทำต่างประเทศทุกอย่างทำหมด ผมว่า เราต้องหันมา ปลูกข้าวคุณภาพดีอย่างข้าวหอมมะลิ105ผมว่าประเทศไทยปลูกได้ทุกที่ เพราะว่าราคาการส่งออก ตันหนึ่งข้าวเปลือก10,000 กว่าบาทนะครับ 12,000 13,000 14,000 แต่ต้นทุนการผลิตต่ำมากครับ ไม่เกิน 3,000 บาทต่อไร่ ถ้าพี่น้องชาวไร่ชาวนาหันมาปลูกข้าวคุณภาพแบบนี้ผมว่าประเทศไทย การค้าขายข้าวส่งออกเป็นอันดับหนึ่งคงกลับมาเร็วๆนี้ครับ วันนี้ ผมขอชี้แจงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวผมต้องมีเวลา ไปที่เวทีราชประสงค์อีกครับ วันหน้าผมจะกลับมาบอกกับท่านอีกครับว่าต่อไปจะปฏิรูปอะไรครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทวีศักดิ์วีรศักดิ์นะครับ จากสมาคม ชาวนาข้าวไทยนะครับ